เข้าร่วมงาน JOOX ในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ก็ก็อยากจะมีนิดนึงนะฮะที่อย่างอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นไปมันอาจจะมีผิดเล็กน้อยแต่พวกผมรู้สึกว่ามันต้อง the show must go on
อ่า
อ่าก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอเคค่ะแล้วเป็นไงบ้างสำหรับกระแสตอบรับของของแฟนๆวันนี้ร้อนแรงไหมคะยังไงเอ่ย
โอ้ยพวกเรายังไม่ได้เช็คโซเชียลเหมือนกันนะครับ
อ่าเสียงล่ะที่เราได้ยินเสียงที่ได้ยิน
แต่ก็ โหเสียงเยอะไหมไม่รู้ แต่พอได้ยินแล้วมันชื่นใจสุดๆเลยอยู่บนข้างบนเวที
มีใครอยากเสริมอะไรอีกไหมคะ
ก็ดีใจมากครับที่ JOOX Music วันนี้ก็ได้เชิญได้เชิญชวน NexT Type มานะครับมามาร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตก็จะได้มีโอกาสร่วมงาน แล้วก็ได้มีโอกาสเจอโอนายอีกด้วยครับ
เออ
One, two, three.
เดี๋ยวมองกล้องมองกล้องหน่อยให้เขาจะเห็นกล้องหน่อยมีมีมีขนม
เอ่อขอขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปอ่ะผมพวกผมลืมตามวัฒนธรรมของพวกเราครับ ต้องแนะนำตัววงก่อน
โอเคอันนั้นเริ่มใหม่ได้เลยได้เลยได้เลย
เริ่มใหม่เลย
ไปค่ะห้าสี่สามสองอ่ะไปค่ะ
大家好，我们是Next
我们是 Next Time N C One。
N G One。
สุดยอดสุดยอดวันนี้ก็ร้อนแรงแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้พูดบ้างวันนี้แบบมาร่วมงานเป็นยังไง
How how you feel in the
那这怎么样？
啊，我觉得非常的开心，也非常激动，因为今天现场看到了特别特别多的粉丝朋友，大家也特别特别的热情。然后今天我们在台上一共表演三首歌，演的也非常尽兴，所以说今天整体非常开心，而且我们还第一次在泰国拿到了属于我们的奖项，所以非常开心。嗯。
ก็คือดีใจมากที่จะได้เจอกับทุกคนแล้วก็เอ่อวันนี้ก็โชคดีที่ได้รับรางวัลแล้วก็ได้การแสดงที่หลายเพลงแล้วก็
ถือว่าเป็นการทำงานที่ได้รางวัลในประเทศไทยถือว่าครั้งแรกในของพวกเราเลยหรือเปล่า
ขอ
รางวัลรางวัลพูดถึงรางวัลเนี่ย
ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับไม่ไม่ได้ยิน
อันนี้เป็นรางวัลครั้งแรกในประเทศไทยที่ได้
รางวัลรางวัล
ใช่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ในรางวัลในประเทศไทยครับ ก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ขอบคุณโอนาทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณ JOOX ขอบคุณเว่ยป๋อเช่นกันครับ
โอเค แล้วก็หลังจากนี้ มีแผนจะทำอะไรยังไงบ้างกับ
ใช่
จริงๆเอ่อเร็วๆนี้เราก็จะมี fan meet นะครับที่กวางโจวครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับว่าเราก็จะเอาความเป็นตัวเองครับเอาความเป็น next time มาโปรยความสุขและ positivity ให้กับทุกคนครับ
อืม
ก็รอดูนะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถไปกดบัตรกันได้
เห็นว่าที่ของตัวเขามีแบบว่าได้เจอพวกเราแล้วแล้วทางแฟนๆชาวไทยอะค่ะจะมีโอกาสได้เจอกับพวกเราหรือเปล่า
มีครับจริงๆก็หลังจากวันที่ ยี่สิบหก เราก็มีอีเวนต์ครับ เราก็มีแบบเอ่อ festival ครับที่รีสอร์ทครับ รีสอร์ท festival ก็รอรอดูได้ครับ แล้วก็สามารถมาเจอพวกเราได้ครับในวันนั้นครับวันที่สอง November ครับเดือนหน้าครับ
โอเค แล้วก็มีอะไรไหม วันนี้ได้มาเจอกับพี่ๆศิลปินหลาย ๆ คนเลยอะไรอย่างเงี้ย มีใครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบว่าลองอยากมาลอง collab ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีมีไหมคะ
ทุกคนตอบไหมครับ
อะไรนะ
ตอบได้ทุกคนไหมครับ
ตอบได้เลยตอบได้เลย
ถ้าส่วนตัวผมอะ ผมอยาก collab กับ PERSES
อืม
เพราะว่าผมรู้จักกับน้องปาล์มเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ผมก็เลยแบบถ้ามันถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับน้องสักครั้งหนึ่งครับ
แล้วมีได้แบบทักทายกันบ้างหรือยัง
ผมทักทายน้องไปแล้วครับวันนี้
ถามมียังมีพูดคุยไหมมีใครอยากร่วมงานใคร
อ๋อ
มีใครบ้าง
เชียร์
可以给你们翻译。
呃，Who do you want to collab with？是和和和谁
最想跟
อืม
和谁一起？
今天哪一位艺人合作？
嗯，我说吗？
你回答吧。
可以说中文。
我觉得， <clears throat> 我觉得是袁娅维老师，因为毕竟合作了那么久。
提亚老师。
ที่เอา
啊，这样，
哦，
这个อยาก collab กับเอ่อมิกะมิกะเกิล
อ๋อพี่มิกา
米卡，奥马说一个吧。
นะ
米卡老师，
也是米卡老师，
Yeah, yeah, 是
米卡。
งั้นเดี๋ยวให้อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นตัวแทนก็ได้บอกว่าฝากพูดถึงงานวันนี้หน่อยบอกว่าหนึ่งคำที่อยากจะให้กับงาน Please give us one word for this.
หนึ่งคำ just one word
用 一个词形容今天的这个活动。
for this this this
ความรู้สึกความ
啊啊啊！
สำหรับผม สำหรับผมนะ
ครับ
หนึ่งคำให้งานนี้ขอบคุณครับ
熊说一个吧，用一个词来形容一下现在的感受。
用一个
เป็นท่าก็ได้นะคะเป็นท่าก็ได้
今天，
或者是一个姿势也可以，
一个动作也行，都可以。嗯，
一个动作。
庆祝。
来，子豪。
那我来个动作，我庆祝一下，怎么说？我们
好的，
耶，OK 啊，耶，OK，呃，
对。
哎哎，หนึ่งสองสาม
เย้
ดีมากดีมาก งั้นขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
非常谢谢。
เดี๋ยวมองกล้องก่อนนะคะมองกล้องตรงกลางค่ะ